กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านนะ ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากอาจารย์แบงค์นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้รับฟังกัน แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัตินะ เรื่องอานาปานสติกรรมฐาน เป็นไปเพื่อเผากิเลสและก็ดับทุกข์ทั้งปวง นะครับ ซึ่งอานาปานสติ กรรมฐานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะไม่เหมือนสมาธิ เข้าฌานของพวกฤาษี ไม่ว่าจะเป็น ฤาษี อุทุกดาบสก็ดี อารามดาบสก็ดี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ร่ำเรียนมาหมดแล้ว จนบรรลุสมาบัติ8ก็คือสมาบัติ8นั่นแหละ แต่ก็ไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ตอนที่อยู่ในฌานเนี่ย มันจะควบคุมกิเลสรักโลภโกรธหลงราคะไว้เนี่ย กิเลสรักโลภโกรธหลงราคะไม่มีเลย แต่พอออกจากสมาธิมาก็กลับมาทุกข์เหมือนเดิม เจ้าชายสิทธัตถะก็เลย ได้รู้ว่าการเข้าฌานไม่อาจที่จะพ้นจากความทุกข์ได้ ในสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไม่มีการทำสมาธินะบางคนยังเข้าใจผิดว่ามีการฝึกแล้วก็ทำสมาธิ ด้วยการไปเข้าฌานอย่างนั้นอย่างนี้ ต้องแสดงฤทธิ์ได้อย่างนั้นอย่างนี้ เป็นการเข้าใจผิด เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็คือว่าการทำสมาธิการเข้าฌานของพวกฤาษีจะนั่งแบบนี้ นั่งเพื่อให้จิตตั้งมั่น นั่งเพื่อให้ได้อารมณ์สุขแล้วก็นั่งอยู่ได้นานๆบำเพ็ญเพียรอยู่ได้นานๆแล้วก็นั่งเพื่อให้ได้ฌานให้ได้ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4ให้ได้สมาบัติ8ให้แสดงฤทธิ์ได้แล้วก็ การเข้าฌานของพวกฤาษี ไม่ได้พิจารณาให้เกิดปัญญารู้แจ้งในทางธรรม นะซึ่งแตกต่างกับองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งอานาปานสติกรรมฐานของท่านเป็นไปเพื่อเผากิเลสทั้งปวง อานาปานสติกรรมฐานของท่านเนี่ย พิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงในธรรมเห็นไหมแตกต่างกับสมาธิเลย ไม่ใช่สมาธินะทุกคน การปฏิบัติของพระพุทธเจ้าคืออานาปานสตินะไม่ใช่การเจริญสมาธิ นะ คือของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะประกอบไปด้วยไตรลักษณ์3อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้ อันนี้คือความจริงอันประเสริฐของสัจธรรมที่เป็นมาแบบนี้นะ การเจริญอานาปานสติเนี่ย ถือว่าได้บุญได้กุศลเป็นอย่างมาก แล้วก็ปิดอบายภูมิได้เลยนะ ต่อให้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ย จะสร้างกรรมมามากสักเพียงใดก็ตาม อานาปานสติก็แก้หมดทันทีในชาติปัจจุบันนี้ แต่กรรมที่จะแก้ไม่ได้คืออะไร ฆ่าพ่อฆ่าแม่ นะ ฆ่าพระอรหันต์ ทำให้พระอรหันต์เลือดโลหิตฮ้อเนี่ยอันนี้ก็ จะไม่สามารถเข้าถึงธรรมะได้นั่นเอง นะ แล้วก็คือทำให้พระสงฆ์ต้องทะเลาะต้องแตกแยกกันเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะไม่ได้การที่ทุกท่านเนี่ยไปทำบุญทำทานมาเนี่ย ทุกท่านละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ไหม ละไม่ได้เห็นไหมมีเหมือนเดิม ดังนั้น ตถาคตได้ตรัสว่าสิ่งที่จะทำให้เราละได้เราต้องไปทำฟังพุทธวจนะนะก็คือการเจริญอานาปานสติกรรมฐานนั่นเอง ที่จะทำให้เราละได้ แล้วก็แก้กรรมหมดทันทีในชาติปัจจุบันนี้นะ แรกๆก็ให้ เราหาห้องที่สงบนั่ง ให้นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้ายนั่นเอง หรือจะนั่งขัดสมาธิเพชรก็ได้ให้เอาเท้าซ้ายขึ้นมาก่อนแบบนี้แล้วเอาเท้าขวาขึ้นตาม นี่ ขัดสมาธิเพชรนะครับ นั่งขัดสมาธิเพชรแบบนี้แล้วก็วางมือขวาบนมือซ้ายแบบนี้ นะครับ วางมือขวาบนมือซ้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับท่านั่งแบบสบายๆนั่งตัวตรงโดยที่ว่าไม่ต้องนั่งตัวเกร็ง หลับตาลงเบาๆไม่ต้องบีบเปลือกตานะครับ แล้วก็ หน้าที่ของเราคือรู้ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องไปกำหนดลมหายใจเข้าออกนะ บางสำนักบอกว่าให้ไปกำหนดลมหายใจเข้าออกแบบนี้ผิดไม่ถูกต้องนะฮะ มันก็จะเป็นการเพ่งพาให้ เป็นการไปติดสมถะเป็นมิจฉาสมาธิไม่ถูกต้องไม่อาจทำให้รู้แจ้งแทงในธรรมได้ นั่งไปแล้วลมหายใจสั้นมีสติรู้ลมหายใจยาวมีสติรู้รู้ลมหายใจเข้าออกแค่นั้น หูได้ยินเสียงมีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง ก็ไม่ได้ไปยินดีร้ายกับเสียงที่ได้ยิน นั่งไปแล้วใจคิดนู่นคิดนี่คิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมา เราก็ดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออก พิจารณาไปเรื่อยๆเราไม่อาจที่จะ ห้ามไม่ให้ใจคิดได้ก็เพราะว่ามันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนแล้วก็พิจารณาดูอาการความคิดไปเรื่อยๆดูว่ามันจะเกิดแล้วมันจะดับยังไงดูไปเรื่อย อารมณ์ความคิดก็อยู่ได้ไม่นานนะก็ดับไปเห็นไหมพอเรานั่งไปสักพักนึงนั่งไปสักพักนึงนักปฏิบัติใหม่มักเป็น เขาเรียกว่านิวรณ์ทั้งห้าปรากฏ ถีนมิทธะปรากฏก็คือความง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้น เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เราทุกข์ ทำให้เราเศร้าหมองนั่นเอง ไม่มีความยินดีในกุศลกรรมเลยนั่นเองนะเขาเรียกว่าไม่มีความยินดีในการทำความเพียรเลย ให้เราดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออกแล้วเราก็พิจารณาอารมณ์ของ ความง่วงเหงาหาวนอนไปดูว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไง เมื่อใจเราเนี่ยไม่ได้ไปยินดีร้ายกับอารมณ์ง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหมมันก็จะดับไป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  เมื่อเรานั่งไปสักพักนึงแล้ว ใจเราก็จะเริ่มตั้งมั่นแล้วเขาเรียกสมาธิมันก็จะเริ่มเย็นโล่งๆเบาสบายเกิดขึ้นนะเขาเรียกสมาธิปรากฏ เห็นไหม อันนี้แหละของพระพุทธเจ้าจะเป็นแบบนี้สมาธิเริ่มปรากฏคือการตั้งมั่น จะไม่ได้เหมือนกับพวกฤาษีนั่งนะ อันนั้นมันไม่ใช่ใจตั้งมั่นเขาเรียกว่าตกภวังค์ คืออยู่ด้วยความหลับ เห็นไหม อยู่ด้วยการหลับอันนี้มันจิตตั้งมั่นไงมันแตกต่างกันเราก็พิจารณาดูอารมณ์สมาธิไปอารมณ์ความเย็นความโล่งๆเบาสบายไปดูว่ามันจะเกิดดูว่ามันจะดับยังไงเนี่ยมันจะเห็นการเกิดการดับของไตรลักษณ์มันจะเห็นอนิจจังความไม่เที่ยงแท้มันจะเห็นทุกขังทนสภาพเดิมไม่ได้มันจะเห็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนเป็นไปเพื่อเผากิเลสทั้งปวง นะ แล้วทุกท่านก็จะสามารถปล่อยละปล่อยวางได้แล้วทุกท่านก็จะได้ความเป็นพระโสดาบันแน่นอน นะ เวลานั่งไปสักพักหนึ่ง อารมณ์ทุกขเวทนาปรากฏขึ้น ปวดเนื้อปวดตัวปวดแข้งปวดขาเกิดขึ้นทำยังไง หน้าที่ของเราก็อย่าไปยินดีร้าย กับอาการทุกขเวทนา ดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออก แล้วก็พิจารณาอาการทุกขเวทนาไป ที่ความทุกข์มันเกิดขึ้นไปดูว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไงพิจารณาไป แล้วก็ดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออก แล้วให้เรารู้ตามสภาพตามความเป็นจริงว่าที่เราบีบบังคับเนี่ยเราสั่งการมันให้ดับไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนให้เรารู้ตามสภาพความเป็นจริงอย่างนี้ถ้ามันเป็นตัวตนของเราจริงเราจะต้องสั่งมันได้ให้มันดับไปนะอย่าเจ็บอย่าปวดนะอย่าทุกข์นะเราไม่อาจสั่งมันได้เพราะว่ามันเป็นนามสมมุตินั่นเองเราก็จะรู้แจ้งเห็นจริงว่าเรายืมธรรมชาติมาใช่ไหม เราจะเห็นความเป็นจริงอย่างนี้เราก็พิจารณาดูอาการทุกขเวทนาไปดูว่ามันจะเกิดมันจะดับยังไงพิจารณาไป เห็นไหมอาการทุกขเวทนาก็อยู่ได้ไม่นานมันก็ดับไปนะเห็นยังมันจะเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันจะเห็นแบบนี้ อย่างเราโลภเราก็โลภชั่วคราวใช่ไหม โลภนิรันดร์ไม่มีเดี๋ยววันนี้เราโลภใช่ไหม เราก็ดับไปละพรุ่งนี้ต่อมาเราก็กลับมาโลภอีกเห็นไหมจะเป็นประมาณนี้สาธุเจริญในธรรม